สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่ให้ดู ออดิบ ออดิบ ต้นคูน ต้นทูน แล้วแต่ภาคไหนจะเรียก
ภาคใต้เรียกว่าโชน
ภาคใต้เรียกว่าไงนะ
โชนโชน
ภาคใต้เรียกว่าโชน
เออทางทางไม่ไม่ภูเก็ตเรียกว่าโชนพังงาเรียกว่าโชน
อ๋อภูเก็ต
เอ่อ
เห็นไหม พี่หนุ่ยเขาอยู่ภูเก็ต
นครศรีธรรมราชเขาเรียกว่า
เออ นครศรีธรรมราชเรียกว่า
ไอไอ
พี่หนุ่ยเขาอยู่ภูเก็ต พี่หนุ่ยให้มานะเนี่ย รอด
อ้อดิบเขาเรียกว่าอ้อดิบ
ออดิบ
อืม
ทางเหนือ
นครศรีธรรมราชเรียกว่าอ้อดิบ
ทางเหนือก็เรียกตูน นี่ ถ้ากินผิด ไอ้ใบโหราอะไรนะ ต้นโหรา มันแยกกันไม่ออกอะ
บอนบอน
กินผิดจะเป็นพิษเลยนะ
ใช่คัน
ต้อง ต้องแยกให้ออกนะ กินดี
เนี่ยไอไอไอนี่มันจะ ใบมันอะไหนไหนไหนดูสิ
ใบนะ
เออใบเนี่ยถูกถูกแล้ว
ถูกต้อง
อืม
นี่ แทงใบออกมาใหม่ละ
ของพี่ตายเรียบ ปลูกอะไรก็ตาย
<laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูแยกให้ไง นี่พี่หนุ่ยให้มาเนี่ย นี่ พี่หนุ่ยให้มา เราปลูก ปลูกต้นนี้รอดเนี่ย
เออ
เดี๋ยวมันแตกหน่อมาแบ่งให้พี่หนุ่ย
ไม่เดี๋ยวพี่ไปเอาจากภูเก็ต
<laughs> เดี๋ยวแบ่งกันไป
ปลูกอะไรไอ้ไอ้ต้มให้อะไรไปก็ตกก็ตาย
<laughs>
มือไม่ขึ้น
ไม่เป็นไร อยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวหนูส่งไปให้ใหม่
มือร้อนไม่ต้องมือเย็น
อืม นี่ พาดู พาดู อ่า เดี๋ยวพอปลูกได้เยอะๆ
แกงส้มอร่อย
จะเออเอาไปแกงส้ม
แกงส้มหรือแกงกะทิถ้าแกงกะทิมันเข้ามันเข้า
นี่
เข้าไปในในใน
พี่หนุ่ยบอกเมนูเสร็จสรรพเรียบร้อย
ดอกคูณต้นคูณนะโอ้โห
โอ้โห อร่อย
อร่อยเหาะเลย
พี่หนุ่ยบอกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว บอกเมนูแกงด้วย <laughs> พามาดู ต้นออดิบ อ้อดิบ ต้นคูน ต้นทูน แล้วแต่จะเรียกนะจ๊ะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาในช่องเราด้วยนะทุกคน ไปกดติดตามได้เลย แค่นี้นะ